คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 7 จับตาเลขเด็ด2สำนักนี้ รีบดูก่อนดัง กับแนวทางของแอด Komsun และหนุ่มสุพรรณ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของหนุ่มสุพรรณ 2 พฤษภาคมงวดที่แล้ว ก็หลุดไปนะคะ แต่ว่างวด 16 เมษายนงวดก่อนๆนั้น คิดว่าหลายๆคนน่าจะจำกันได้ ว่าแนวทางของเขาเข้าทั้งเลขบนเลขล่างและแตก 3 ตัวด้วยค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเลยนะ ก่อนที่จะมาเข้า 2 ตัว 3 ตัวในงวดก่อนๆก็เคยหลุดมาแล้วเหมือนกันค่ะ และไม่แน่ว่างวดนี้หนุ่มสุพรรณจะกลับมาแก้มือเข้าทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวเหมือนงวด 16 เมษายนก็ได้นะคะ มาตามกันต่องวดนี้ 16 พฤษภาคม หนุ่มสุพรรณ เลขเด่นให้เลข 9 กับเลข 0 2 ตัวเจาะให้จะมีเลข 91 92 93 01 02 กับ 03 เลข 3 ตัวหมัดเดียว เลข 392 ค่ะ เลขหลักศูนย์ก็จะมีเลข 02 ที่ตรงกันกับเจ๊ไลไลพัทยากับแอดยุทธพาโชค สำหรับเลขเด่นหลัก 9 จะชนกันกับหลายๆสำนักเลยค่ะ โดยเฉพาะแนวทางชุดนี้ แนวทางของคุณหญิงงามใจ ที่ตรงกันเลข 91 92 กับ 93 เลขแถวบนทั้ง 3 หางของหนุ่มสุพรรณเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของหนุ่มสุพรรณจะกลับมาพาเราปังในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอด Komsun ผลงานงวดที่แล้ว 2 พฤษภาคม ก็ยังคงปังต่อเนื่องนะคะ เลข 4 ชุดนี้แม้ว่าเลขล่างที่ให้มาจะหลุดไป แต่ว่าเลขชุดบนให้มาทั้งเลข 16 กับ 17 16 ก็เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะเลยนะ สำหรับ 17 ตัวเน้นตัวโต ลงไปเข้าที่เลขล่างค่ะ ถามว่าแบบนี้ถือว่าเข้าไหม ถ้าคนที่ซื้อแยกบนล่างก็อาจจะมองว่าไม่เข้า แต่ถ้าคนที่ไม่ได้สนบนล่าง และก็เน้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็น่าจะได้ลุ้นหลายรางวัลเลยค่ะ แอดมินก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกันนะคะ ขอพาย้อนไปดูผลงานเก่าๆของแอด Komsun สักนิดนึง เผื่อว่าใครเป็น FC ใหม่ที่ยังไม่เคยติดตามผลงานของเขา สถิติตอนนี้ก็เข้ามาทั้งหมด 4 งวดติด ใน 4 งวดก็เคยเข้าทั้งบนและล่างมา 2 งวด และในงวด 16 เมษายนนั้น ปังสุดๆ เพราะว่าเข้าทั้ง 2 ตัวตรง และแตก 3 ตัวตรงเป๊ะเลยค่ะ ใครดูไม่ทันก็แคปไว้ไปดูนะ สำหรับงวดใหม่ 16 พฤษภาคม แอด Komsun ให้แนวทางเลขล่างมาก่อนค่ะ เลขล่างให้เด่น 5 รอง 9 2 ตัวเด่นมีเลข 35 05 85 45 39 09 89 กับ 49 ตัวเน้นเลข 35 05 85 กับ 45 เน้นสุดเด่นสุด แอด Komsun วางเด่นไปที่เลข 35 นะคะ ถ้าเทียบเด่นกับแนวทางที่แม่นเหมือนกันในงวดที่แล้ว แนวทางของแอดสุย อาจารย์ปรีชา อาจารย์บุญรอดพารวย และคุณหญิงงามใจ ก็จะมีเลข 45 กับ 49 ตรงกับแอดสุย 05 85 45 กับ 09 ตรงกับอาจารย์ปรีชา 85 39 กับ 89 ตรงกับอาจารย์บุญรอดพารวย และ 39 กับ 09 ก็จะตรงกับคุณหญิงงามใจนะคะ ใครจะแม่นต่อเนื่องในงวด 16 พฤษภาคมนี้ เราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ และคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ